สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ภูมิใจเสนอ เห็ดนางรมสีทอง <laughs> ออกมา ถ่ายใกล้ๆเนี่ยจะเห็นนะอุ้ยดูเหมือนดอกใหญ่จริงๆ ดูดิ <laughs> ประสบการณ์ของเรามันไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเห็ดใช่ป่ะ เออบางทีเราก็ รดน้ำแล้วไปโดน เขาก็อาจจะเป็นเชื้อลงเชื้อราได้ไงใช่ไหม แต่แต่ถ่ายเก็บขึ้นปกไว้ก่อน <laughs> ให้ขึ้นปกคลิปช่องตัวเองก่อน เออ นอกนั้นก็ยังไม่ออกนะจ๊ะ ที่เก็บแล้วรอบหนึ่งเห็ดอ่า เห็ด เห็ด เห็ดอะไรเห็ดนางนวลสีชมพู เก็บไปรอบแรกตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะ อืมเราก็พยายาม ดูแล รดน้ำให้เขาชุ่มๆเพราะว่าเขาบอกว่า ปลูกฤดูเพราะเห็ดฤดูร้อนเนี่ย ต้องรดน้ำเช้ากลางวันเย็นเลย รดตรงก้อนเขานะรดตรงก้อนเขานะ อย่าให้น้ำเข้ามาตรงนี้ เพราะว่าอาจจะเป็นเชื้อราได้ อันนี้เราไปดูอะไรเปล่าเพราะนานแล้วไงเขายังไม่ออกใช่ป่ะตั้งแต่ที่เราไป พบหมออ่ะ เออเมื่อวันที่แปดมีนานะ เนี่ย เราก็เนี่ยมองเนี่ยเพิ่งจะออกอยู่ก้อนเดียวนะเนี่ย ซึ่ง เดี๋ยวดูสิ อุ้ย เนี่ย เราว่าเขาไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะเพราะเราดูแลไม่เป็นใช่ป่ะ แต่เราก็ทำตามในคลิปแล้วล่ะ แล้วก็มีน้องๆแนะนำกันอีกเยอะแยะมากมาย เราก็ได้ประมาณนี้ ฟิงทำไร ทำไรจ๊ะ ดูพริกดูพริก เราต้องเอาขึ้นปกคลิปไว้ก่อนอันดับแรก คือพวกช่องปลูกผักทุกช่องเนี่ยเราจะบอกเสมอว่าพยายาม ถ่ายคลิปพืชผักสวนครัวของเราทุกอย่างเอาขึ้น ปกคลิป เพราะ อนาคตข้างหน้าจะมี รุ่นใหม่ๆรักการปลูกเข้ามาอ้วนอ้วน อ้วนอ้วนทำไรอ่ะ จะมีรุ่นใหม่ๆ รุ่นลูกรุ่นหลานของเรานี่แหละมาดูคลิปนี่ นี่มะยงชิด ที่เรากินเสร็จแล้ว อ่ามะยงชิด เนี่ยเราเอาเม็ดมาลงไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาใช่ป่ะ ยี่สิบห้ากุมภาเนี่ย เราก็เอาเม็ดมาโรยๆหวานๆเอาดินกลบ เดี๋ยวเราจะเอามาเป็นต้นตอ มะยงชิดเนี่ยส่วนมากเขาจะเพาะเมล็ดเอาไว้เป็นต้นตอ เอาไว้เสียบยอดพันธุ์ดีๆเพราะว่าถ้าเพาะจากเมล็ดมันแข็งแรงใช่ไหม แต่กว่าจะได้กิน ลูกขอโทษ กว่าจะได้ติดผลนี่ประมาณ เจ็ดแปด ปีเห็นเขาบอกกันนะ เนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ปีกว่าจะได้กินนะแต่ถ้าเอาไปทาบกิ่งเสียบยอด ประมาณสามปีก็ได้กิน สาเหตุที่มะยงชิดเขาแพงเพราะว่าเห็นบอกว่าปีหนึ่งออกครั้งเดียวเองอะ ปีหนึ่ง เขาติดผลครั้งเดียวเองอะ มาอยู่กับเรา อาจอาจจะสิบปีเฮ้ยแต่ต้นข้างนอกก็ แต่ต้นข้างนอกที่ที่ ที่เรา ไปซื้อมาจากนครนายกเราก็น่าจะซื้อมาจาก เออเป็นกิ่งทาบอะนะ ประมาณห้าปีหกปีได้มั้ง จำได้ แต่จริงๆเขาน่าจะติดตั้งแต่สาม ประมาณสามปีแล้วเราไปตัดแต่งกิ่งพวกไง อืมวันนี้พามาดูแค่นี้ พามาดูเห็ดนางรมสีทอง <laughs> เอาขึ้นปกไว้ก่อนไม่รู้อ่ะ ชมผักกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทาสายหยดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บานบรีสุนขจร ประดูพุทธโซนพระพึงงอนไก่พิกุลควรปอง งามทานตะวันรักเล่กาหลงพยงพวงทองบานชื่นสุขสอง พุทธชาติสะอาดแสง เดี๋ยวเรา ตรงนี้มองนี้รู้สึกว่ามะเขือเทศยังอยู่ดีอยู่นะเนี่ยแต่ก็มีบ้างที่ เริ่มเกิดใบเหี่ยวใบเหลือง ไม่เป็นไร โอ้ของคุณหน่อยก็ยังอยู่นี่นะคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม ที่คุณหน่อยให้มาเนี่ยผักกูดเนี่ย ยังไม่ได้โอ้ยเป็นไรจ้ะนี่ เดี๋ยวกัน ดูเหี่ยวเหี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบำรุง เดี๋ยวค่อยบำบำรุงนะคะคุณหน่อย นี่คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมให้มา ผักกูด เดี๋ยวต้องบำรุงหน่อยแล้วไปหลบอยู่ในหม่องเนี่ย โอ้โหนี่หนานชวงหนานเฉวย อันนี้รู้สึกจะเป็นทองพันช่าง ทองพันช่างนี่ก็งามงาม มะเขือเทศ เก็บลูกแดงๆก่อน นี่อีก อึ๊บ อืม เก็บก่อน นู่นอีกโอ้ยนู่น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  เดี๋ยวยังไม่ได้ข้ามไป นี่อังกาบหนูเนี่ยเอามาจิ้มไว้ ใช่ป่ะน่าใช่อังกาบหนู เพราะเราต้องการใช้ไปทำพืชเอ่อ สมุนไพรไล่แมลง มีหนามหนามเนี่ยอังกาบหนู นี่เวลาดอกดอกเขาจะสีเหลืองไง กินเนี่ยกินวันละยอดนะอังกาบหนูเนี่ยขมดี กินกับน้ำพริก อุ้ย แน่นเลยเนี่ยแว่นแก้วเนี่ยแว่นแก้วเนี่ยเอาไปถกๆปลูกๆรอบเดียวก็ติดละ เอารากเขาเนี่ยเอารากเขาเนี่ยนะเอารากเขาเนี่ย ให้ติดรากไปด้วยไปวางจิ้มตรงไหนเนี่ยจิ้มแล้วก็เขาจะติดเลยนะแล้วก็ทีนี้ก็โอ้แตกไหลไปเรื่อยเลย อันนี้มะเขือพวงที่ตัดกิ่งมาปักชำ นี่นี่ ตัดกิ่งทิ่มๆก็ติดนะมะเขือพวงเนี่ยที่เราเคยบอกเสมอ อืม เดี๋ยวลดหน่อยเด้ อืม เดี๋ยวไปซื้อเอ่อ ไปซื้อแบบเนี่ยที่เป็นรูป ตะมุตะมิรูปหมูรูปอะไรน่ารักดี <laughs> เห็นหลายๆช่องก็ซื้อมาน่ารัก ที่ที่รถ น่ารักจุ๋มจิ๋มพวกเราชาวสวนเกษตรกร ดูแค่หม่องนี้กัน เดี๋ยวถ่ายแล้วมันไม่มีอะไร จะลงนี่มอมรี่แถวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ นี่ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่ขาวตาเที่ยงนครพนมด้วย ไปดูช่องน้องหนวดแล้วได้ความรู้สำหรับคนที่รักรัก เกี่ยวกับการปลูกหม่อนนอกนะ แล้วก็ฟิกเนี่ยหม่อนนอกนะจ๊ะไม่ใช่หม่อนพื้นบ้านหม่อนนอกที่น้องหนวดปลูกโอ้โหติดผลติด ดอกออกผลดีแท้ แล้วนี่ดูไต้หวันสตรอเบอรี่ที่น้องหนวดให้มาเห็นไหม เราไปตัดแต่งกิ่งเขาออกมา เพราะว่าเขามีอาการโทรมๆอ่ะ น้องหนวดเนี่ยปลูกอย่างเก่งเลยทำไมเราปลูกแล้วมันไม่ค่อยจะ มีเนี่ยนี่เห็นป่ะหม่อนดำออสตุรกีเนี่ยที่งาม งาม ส่วนฟิก เอ่อลองกระดุกที่น้องหนวดให้มาก็สิ้นชีวิตไปเรียบร้อยละ เสียดายมากเลยเนี่ย และนี่คือ อ่าต้นตอของอุทุมพรนะมะเดื่ออุทุมพรทีนี้เราอยากจะรู้ว่ามะเดื่ออุทุมพรเนี่ย เขากินอร่อยไหม เพราะถ้ากินอร่อยเราก็จะปล่อยเลยนะเนี่ย คืออุทุมพรนี่มาจาก ที่น้องหนวดเอาไปทำต้นตอ เสียบยอด ของ มะเดื่อ ฝรั่งไงลองกระดุกอ่ะ เขาบอกเขาแข็งแรงทีนี้เราก็จะลองดูว่าลองกระดุกเนี่ยไม่ใช่ลองกระดุก เอ่อมะเดื่ออุทุมพรเนี่ย เขารสชาติยังไงเพราะไม่เคยกินไง ทีนี้เราก็อยากลองดูว่ามะเดื่ออุทุมพรเนี่ยเขาจะอร่อยไหม ถ้าอร่อยเราจะปล่อยไว้เลี้ยงไว้ในกระถางนี่เลยนะ เนี่ย อ้าว มีพริกที่โรยไว้ อันนี้ตัดกิ่งติดแล้ว เอ่อมะตูมแขกเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าตัดกิ่งเนี่ยอย่างกิ่งเนี่ยตัดแล้วมันทิ่มก็ติดแล้วนะ เนี่ยกิ่งที่ตัดปักชำนะ เนี่ย เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยตัดกิ่งเนี่ยกิ่งเนี่ยเดี๋ยวกันถอนกัน มีเยอะแล้วอะ อึบ อึบ เห็นไหม เราอะตัดกิ่งมาทิ่ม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 ไว้เนี่ย เนี่ยติดหมดอะ ตัดหลายๆกิ่งหน่อยแต่กิ่งประมาณนี้ตัดจิ้มจิ้มก็ติดนะนี่ อย่างเงี้ยถอนมาเนี่ยไปทิ่มต่อที่ไหนก็ได้ทิ่มตรงไหนดี ทิ่มตรงนี้แล้วกัน ติดป่ะไม่รู้นะ แต่ทิ่มไว้ก่อน อืมเดี๋ยวเอาน้ำเอาน้ำมาเอาน้ำมารดให้นะจ๊ะ ขออยู่รอดปลอดภัย เอออ่ะย้ายมาย้ายบ้านให้ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน ห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วเราก็ฝากช่องของน้องๆพี่ๆเพื่อนๆ ที่เป็นช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่อง เข้าไปกดติดตามเพื่อนที่กดติดตามเราตอนนี้นะคนที่กดติดตามที่รักการปลูกเหมือนเรานะ เข้าไปดู ถ้าไปกดติดตามช่องปลูกผักช่องเกษตรทุกช่องจะได้ความรู้นะเพราะเราเองก็ได้ความรู้มาจากช่องเกษตรช่องปลูกผักช่องเล็กช่องใหญ่ เขาจะให้ความรู้ทุกช่อง อันนี้เรื่องจริงมันทำให้เราได้มีความรู้ในการดูแลพืชผักสวนครัวให้งดงามทำปุ๋ยทำน้ำหมักต่างๆวิธีการดูแลต่างๆช่องเล็กช่องใหญ่นี่ เขาแชร์แชร์กันมาเนี่ยคือเห็นผลนะ ที่แชร์แชร์มาเนี่ยมันเห็นผลนะแล้วดูเดี๋ยวพืชผักของเราเห็นไหมยกเว้นอีมะเขือ <laughs> เดี๋ยวให้ดูมะเขือหน่อยดูสิ พอ หมดฤดูต้นอื่นต้นไหนๆเขาก็งามนะบำรุงนู่นบำรุงบำรุงนี่แต่เนี่ย มีปัญหาเริ่มทรงเริ่มโทรมแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราก็คอย ต้องตัดแต่งหรือไม่ก็ถ้าหมด อายุไขแล้วก็ทำปุ๋ยหมักครับท่าน ไม่มีอะไรมากนะพวกเรา ไปแล้วงานเยอะ ทำไปเรื่อยๆนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกช่องด้วยทำไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลย เรียนรู้ควบคู่ไปด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องการทำช่อง YouTube อ่ะเกี่ยวกับภาษีภาษีอะไรแบบเนี้ย มันจะมีแจ้งในอีเมลมา เราเปิดคอมมาเขาก็แจ้งมาแล้ว แต่พวกเราอ่ะสำหรับเราพูดถึงตัวเราเองนะแล้วก็ช่องใหม่ๆมันยังไม่เข้าเกณฑ์อยู่แล้ว แต่มันให้กรอกก็กรอกแค่นั้นเอง เขาบอกแสนห้าต่อปีถึงจะเสีย จริงเท็จแค่ไหนก็ไม่รู้ แต่ของเราคงอีกนานกว่าจะเสียภาษี <laughs> แต่เขาหักมาจากไอ้ต่างประเทศอยู่นะเวลาเขาโอนเงินเข้ามาในบัญชีเรา เขาหัก หักมาแล้วนี่ ทำตามกฎของ YouTube แล้วกันให้ทำอะไรก็ทำแค่นั้นเอง คนที่ได้เปรียบในการทำช่องทำเพจนี่ก็คือพวกกลุ่มที่เขาขายสินค้าบริการนะจ๊ะ ส่วนพวกเราทำเพื่อเนี่ยให้มันมีรายได้พอ เอ่อจ่ายค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นพอละ เนาะ แต่อนาคตข้างหน้าทำไปเรื่อยๆมันก็พอมีเลี้ยงตัวเองในวัยชรานั่นแหละ จริงๆนะพวกเราทำไป คือพออายุมากๆแล้วมันทำอะไรไม่ไหวแล้วถ้าเราแก่ตัวไปอ่ะใช่ไหม ถ้าแก่มากๆก็ทำอะไรไม่ไหวแล้วว่า เออก็ได้เงินเบี้ยชรา ตามปีตามอายุไปหกสิบก็หกร้อยเจ็ดสิบก็เจ็ดร้อยแปดสิบก็แปดร้อยมันจะอยู่ถึงไหมนะ <laughs> เอออยู่กันไปทำกันไปแค่นั้นเอง รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงไม่เป็นภาระใครก็พอแล้วเนาะ ไปแล้ว แค่นี้นะ